สวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่ ดูความอ้วนของมัน ดูนก โอ้ ฟอพัด ฟอพัดเท่าไหร่เนี่ยสีป้อนครับ ร้านนกโตนกใหญ่ก็ต้องร้านเฮีย นี่มีวิงด้วย นี่ เพื่อนๆจะมาดูไก่จะมาดูอะไรนะมาดูที่ซอยไก่ชนเก่าเนาะ นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง ทางช่อง Dony Bmy นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะฮะ เย็นๆของวันอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาแวะร้านแรกเลยครับ นี่
น้องหงหยกครับ
เฮีย อันนี้คือเป็ดอะไรอ่ะ
อ่านครับ
อ๋อเป็นห่านเหรอ
ครับ
ขายยังไง
สี่ร้อยก็ห้าร้อยเองครับ
สี่เริ่มต้นที่สี่ร้อย
สี่ร้อยสีขาว
อ๋อสี่ร้อยสีขาว
สีขาวอ่ะสามร้อยครับ
อ๋อ โอเคครับนี่ครับ นี่ร้านเฮียก็มีรถนก
โน่นเลย ถ่ายนู่นเลยตามป้ายนี่เลยถ่ายป้ายด้วยเลย
pineapple นี่ได้นี่พาย pineapple ก็มีเอ่อ green cheek ก็มีนะครับเพื่อน นี่
ลงเลย ลงยูทูบเลย
นี่ แล้วก็มี cockatiel cockatiel เริ่มที่เท่าไหร่เนี่ยสีเหลืองเนี่ย
พันสองครับพันสอง
พันสองโห
ลดได้นิดหน่อยครับ
เหลืองแก้มแดงตาแดงฮะ สวยๆเลยครับเพื่อนๆนี่ ดูความอ้วนของมัน นี่ครับสวยๆเลยครับ เพื่อนๆ นี่ ของเฮีย ครับ ของเฮียก็มีกรีนชีสเยอะเลยครับตัวโตก็มีนะฮะ นี่พอพัดก็มี นะครับ ชูกาต้าก็มีนะฮะ นี่น่าสนใจครับ นี่มีกระต่ายด้วย เดี๋ยวมาถามเฮียเฮียมาดูอะไรครับมาดู นก กินชีสนะครับ เอาไปทำเหรอเฮีย ที่บ้านมีเยอะครับ อ๋อแต่เอาไปทำก่อนเนี้ย เนี่ย เนี่ยเฮียเขามาดูนก อ่ะ นี่ มีเยอะเลยครับ sugar glider ก็มีฮะร้านเฮีย นี่ เดี๋ยวเราไปต่อเลยฮะ เย็นๆของวันหยุด เสาร์อาทิตย์นะฮะคนเยอะนะฮะ นี่สวัสดีครับเฮีย นี่ มาดูนก โอ้ ฟอพัด ฟอพัดเท่าไหร่เนี่ยสีฟ้า
พัดเดี๋ยวนี้ถูกฮะ
เท่าไหร่ครับ
เอารอบเย็นเอาสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนี่ไง
แถมอุปกรณ์อีกหนึ่งชุด
นี่แล้วก็เรือเบิร์ดอ่ะสามร้อยห้าสิบ
แล้วเบิร์ดขอราคาเดิมนะเพราะชั่วโมงนี้
ราคาเท่าไหร่ราคาเดิม
ห้าร้อยบาทครับหน้าร้าน
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทแหม อันนี้เอาไปป้อนอีกนิดนึงใช่ไหมเนี่ย
สองอาทิตย์บินละ
นี่
ครับสองอาทิตย์บินละ
นี่
ดูอะไรลูก
เนี่ยมีซันด้วยนะ ซันราคาเท่าไหร่เนี่ย ซันราคาเท่าไหร่
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม สองสองเนี่ย โอ้ white face มีเยอะเลยนะ พันพันสอง นี่ ไงมีนกสวยๆเลยครับ มาดูได้ครับ นี่ ซันลูกป้อนก็มีนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในร้านเฮียนะ นี่ของเฮียเขามีอุปกรณ์ครบเลยนะครับ เฮียเขาถาม นี่ นี่มีนกใหญ่มีนกโตเนี่ย เนี่ยข้างในก็มีเลิฟเบิร์ดด้วยนะ นี่ โอ้ของแกก็มีคีรีบูนด้วยนะครับ ราคาก็ กำลังเหมาะอยู่ประมาณสองพัน สองพันห้าครับ นี่ นี่ นี่มีฟิงค์เจ็ดสีด้วยนะครับร้านเฮีย นี่ มา นี่โอ้โหอันนี้มี บูตัวเต็มวัยนะฮะ นี่เป็นคู่เลยครับ นี่ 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 สวยๆนี่ นี่ ตาสวยๆนะอุปกรณ์กรงแกก็มีนะครับเพื่อนๆนี่มีเยอะเลย นกสวยๆครับเนี่ยร้านเฮีย มีอุปกรณ์ที่เป็นอาหารลูกป้อนอะไรครับแกแบ่งขายหมดนะครับร้านแก ราคาย่อมเยานะฮะไปเดี๋ยวเราไปต่อ
อย่าลืมนะลูกนะเดี๋ยว
นี่ พี พี Bird Shop ก็มีนกเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ มี sun conure ด้วยฮะ ลูกป้อนนะครับ นี่ มีกระตั้วขาว วัย ป้อนวัยหัดแท้เลยครับ นี่นี่ มาหาอะไรครับ มาหาอะไร
เดินเล่นเฉยๆพี่
อ๋อ แล้วมาซื้ออะไรบ้างวันนี้ครับ
ไม่ได้มาซื้ออะไรเลยวันนี้
อ๋อ
เลี้ยงแต่กระต่ายเลี้ยงกระต่าย
เหลือแต่กระต่าย <laughs> โอเคโอเคครับนี่ เนี่ยร้าน ร้านเจ๊เขาเนี่ยเนี่ย มีนกเยอะเลยครับ นี่มี อ่า cockatiel ตัวโตด้วยฮะ นี่อ่าเจ๊เจ๊เขาจะอยู่ข้างในหน่อยนะฮะในซอยแรกเจ๊สวัสดีครับ sun conure ตัวเท่าไหร่ครับเจ๊ตอนนี้ นี่สองพันสามใช่ไหมครับ นี่นี่สวยๆเลยครับ แล้วกรีนชีคล่ะครับเจ๊เริ่มต้น เริ่มต้นพันสามเนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็น blue เป็น pied อะไรนี่ก็จะราคาอีกต่างต่างหากเนาะเนี่ยเพื่อนๆดู มาถามเจ๊ได้นะฮะ นี่ ไง เดี๋ยวเราไปต่อครับ เนี่ยเดี๋ยวเราแวะร้านเฮียหน่อย แวะมาดูนกร้านเฮียนะครับ เฮียสวัสดีครับ ขอ นี่ ร้านนกโตนกใหญ่ก็ต้องร้านเฮียครับ นี่ นี่มีวิงด้วย นี่ แล้วก็มีนกเล็กเยอะเลยครับ นี่ มาดูได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนกใหญ่มาถามมาดูได้ครับ นี่ มีกระตัว นี่ นี่บูก็มีนะฮะเพื่อนๆ นี่ นี่ เกลมีนะฮะ นี่สำหรับเพื่อนๆที่ถามนกโรบินนะฮะนกโรบินนะฮะเนี่ย ร้าน เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ไว้นะฮะ ร้านเฮียเขามีนกโรบินเยอะเลยครับราคาก็เริ่มต้นที่เก้าร้อยครับเพื่อนๆนี่ นี่มาใหม่เยอะเลยนะฮะ นี่ มีกระตั้วมีนกใหญ่เยอะเลยครับร้านนี้ฮะ เดี๋ยว เป็นเบอร์นามบัตรนี้นะฮะเพื่อนๆ นี่ โทรมาได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ไปเดี๋ยวเราเข้าซอยไก่ชนนะฮะ นี่เพื่อนๆนี่ร้านเฮียต่อก็มีนก พิราบเยอะเลยนะฮะ นี่นกพิราบแข่ง นี่ ก็คือเบอร์โทรก็คือย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมนะฮะผมเคยลงเบอร์ร้านเฮียต่อแล้วนะฮะเป็น สายนกพิราบแข่งนะฮะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ดีครับ เนี่ยเขาเลือกซอยไก่ชนนะครับเพื่อนๆดีครับ เดี๋ยวเราจะทะลุข้างหน้า เนี่ยเย็นๆสายไก่ สลามอมันเป็นไก่แจ้วะครับเป็นไก่แจ้สลามอใช่ไหมครับ นี่ เพื่อนๆจะมาดูไก่มาดูอะไรเนี่ยมาดูที่ซอยไก่ชนเก่าเนาะ นี่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่เฮีย คู่ละสองพันเนาะอันนี้คือแค่ราคาเริ่มต้นนะฮะเพื่อนๆน้องๆถ้ามันก็จะมีขยับราคาตามตามความสมบูรณ์ตามสีนะอ่ามาสอบถามได้เฮียเขาอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ยอยู่ทุกวันแหละใช่ไหม นี่เปิดทุกวันอ๋อเปิดทุกวันเลยนะ นี่ นี่ นี่สำหรับน้องๆที่ชอบเอ่อสัตว์แปลกๆนะฮะนี่แนะนำเลยฮะ ร้านคิมดองซูครับ อยู่ตรงประตู ของมิกจตุจักรฮะ เนี่ยประตูนี้เลยฮะ ที่ระหว่างทางเชื่อม จะไปตลาดนัดซันเดย์ฮะเนี่ย เนี่ย พี่ๆเขาเปิดทุกวันนะน้องๆนี่ อันนี้เต่าญี่ปุ่น นี่ นี่มี สัตว์แปลกๆเยอะเลยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปไปดูข้างในขออนุญาตนะครับ อันนี้กำลังเปลี่ยนให้ให้น้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่คือสิ่งสำคัญนะฮะน้องๆถ้าน้องๆคิดจะดูแลเลี้ยงเขาแล้วต้องเนี่ย ก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ อันนี้เขาเรียกเหมือน เหมือนไอ้นี่เลยครับตุ๊กแกเลยครับเขาเรียกอะไรครับ
เอ่อ แอล พี จี ค่ะ
แอล พี จี
ใช่ค่ะ
มันอยู่ในสายตุ๊กแกใช่ไหม
เรียวค่ะเก็กโคใช่ค่ะ
นี่ แอล พี จี เนี่ยสวยๆเลยครับ นี่ น้องๆอยากมาดู ของจริงก็มาได้ มาดูแล้วก็มาสอบถามพี่ๆเขานะ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนชอบสายนี้นะฮะเนี่ย เป็นงู เนี่ย เยอะเลยครับ ราคาไม่แพงครับเท่าที่ดูเนี่ย ราคาหลักพันเองครับ นี่ แล้วก็ ร้าน คิงดองซูเขามีอุปกรณ์เนี่ย เกี่ยวกับพวกสัตว์ exotic นะครับนี่ นี่ ก็มี sugar ด้วย นี่มาดูได้ครับ ขอบคุณมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะฮะ เดินในซอยนี้ไปเรื่อยๆเย็นๆนะครับเพื่อนๆสบายๆวันหยุดยาว นี่ถ้าใครว่างก็มาเที่ยวได้นะฮะ ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆร้านเพชรวิลล่าก็เป็นร้านกระต่ายอีกร้านหนึ่งนะฮะเนี่ย มีกระต่ายสวยๆเลยครับ นี่ นี่ นี่แล้วนี่ ก็มี sugar glider ด้วยนะครับ เนี่ยตัวผู้ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวเมีย สองพัน ครับ ผมว่าเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยตู้แบบนี้สวยมากเลยครับ ใส่นกก็ดีฮะไว้โชว์ คือถ้าเราใส่กรงมันจะเป็นเห็นซี่ๆนะฮะ อันเนี้ยถ้าเราใส่ กรงอะคริลิกเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ มันจะดูสวยงาม นี่ความรู้สึกก็ไม่ได้อยู่ในกรงนะฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยตู้แบบนี้ก็น่ารักครับ นี่ นี่เพื่อนๆดู นี่ ถ้าใครสนใจ เนี่ยมาสอบถามได้เลยเนี่ย เพชรวิลล่านะฮะ นี่เนี่ย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อครับเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวมาดูในซอยนี้นะฮะ ซอยนี้ก็จะมีน้องหมา สวยๆครับ แล้วมีอุปกรณ์ เลี้ยงน้องหมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ เนี่ยใครรักน้องหมาน้องแมวมาดูได้ซอยนี้เขาเรียกซอยอะไรนะ
โซนดีด็อก
ดีด็อก
ซอยสิบซอยเก้า
อ่าดีด็อกซอยสิบซอยเก้าเนี่ยเนี่ย ชุดน่ารักน่ารักเนี่ย ราคาย่อมเยาวแน่ราคาก็ตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ เริ่มต้นก็ร้อยยี่สิบบาท
เนี่ยเพื่อนๆร้อยยี่สิบบาทกับน้องหมาที่เรารัก ความสวยใช่ไหม
ความสวยคุ้มครับ
อืมคุ้ม เนี่ยนี่
ใส่เข้าไปแล้วน้องน่ารัก
อืมเนี่ย แล้วก็จะทำให้น้องอบอุ่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับโซนดีด็อก
เนี่ยอ่ามีแก๊ป
ซอยเก้า
ซอยเก้าซอยสิบอ่าเนี่ยมาได้เลยเนี่ยไปขอบคุณมากครับ
ซอยสิบ
สวัสดีครับ นี่ มีอุปกรณ์ สัตว์เลี้ยง สวยๆครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอเนี่ยดี เนี่ยซอยดีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปครับ เนี่ยมีอุปกรณ์ เยอะเลยครับซอยนี้มีอุปกรณ์ให้อาหารน้องหมาน้องแมว นี่สวยๆเลยครับ นี่ นี่ อันนี้อันนี้โถเท่าไหร่ครับอ๋อไม่ใช่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
แบบคู่สองร้อยแปดสิบแบบเดี่ยวร้อยแปดสิบ
เนี่ยเพื่อนๆราคาน่ารักเลยครับเนี่ยแล้วก็มันทำให้ เนี่ยผมไม่รู้นะแต่มันถ้าเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วเรามีอุปกรณ์แบบนี้มันจะทำให้ บ้านเราสวยแล้วก็ น้องหมาน้องแมวเรามีสุขภาพดีนะฮะเนี่ยราคาหลักร้อยครับเพื่อนๆ เนี่ยอยู่โซนดีด็อกเหมือนเดิมครับ นี่ เฮียครับ อันนี้อันนี้ผมเห็นหลายร้านแล้วเขาเขาคืออะไรครับ
เม็ดดับกลิ่นทรายแมวครับ
อ๋อดับกลิ่นใส่ในกระบะแมวเลยครับ ก็คือมันแค่ดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นแรงใช่ไหมแต่คือต้องใช้ทราย เหมือนเดิมใช่ไหมโอเคโอเคนี่นี่นี่มีอุปกรณ์ เยอะเลยนะฮะเนี่ยมาดูได้ครับเพื่อนๆ นี่
L.
นี่มีน้องหมาเยอะๆน้องหมาสวยๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ นี่
Uh, L size, hundred twenty.
นี่ฝรั่งก็เริ่มมา เริ่มมาเยอะแล้วครับ นี่เราเดินต่อครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราเดินต่อเนี่ยเราเดี๋ยวเราแวะร้านนี้ดีกว่า สวัสดีครับขออนุญาตหน่อยครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
โอ้ มีพอพัดเยอะเลยนะครับเฮีย
ใช่ครับ
นี่เนี่ยเพื่อนๆที่สายพอพัดสายนกเล็กน่ารักน่ารักนะฮะ นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับร้านชื่ออะไรครับเฮีย
ร้านของยูมุกพอพัดครับ
ยูนูบ
ยูมุก
ยูมูฟอ๋อนี่นี่
ใช่เป็นเป็น
มีแฟนเพจก็ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเข้าไปที่ Facebook ของยูมุกได้เลยครับ
อ่าอ่าเนี่ยใช้ใช้ชื่อนี้ได้เลยคือเดี๋ยวผมจะถ่ายเนี่ยบางทีนกเล็กน่ารักน่ารักเนี่ยหายากเลยเนี่ยผมดูแล้วสีแปลกๆเลยนะเฮียนะ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้นกโตพร้อมทำหรือยังหรือว่ายังไงครับเฮีย
มีทั้งตั้งแต่นกเด็กลูกป้อนแล้วก็นกไล่อายุมาเลยครับสองเดือนสามเดือนถึงนกพร้อมทำที่ไปแล้วอยากได้ลูกเลยมีหมดมีทุกสีใช่
อืม อ๋อ อืม อ๋อ นี่คือถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆจะมาดูแล้วก็จะมาถามรายละเอียดวิธีการเลี้ยงแล้วก็ว่าให้เฮียเลือกดูว่าสีไหนสวยออกมานี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นี่ผมดูแล้วล่ะสี สีสวยๆทั้งนั้นเลยเกรดเอ่อสี สูงๆเลือกสูงๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับมีทั้งจะให้เราจัดเป็นคู่ให้ก็ได้หรือเป็นเดี่ยวก็ได้ครับอาจจะมีตัวเดียวที่บ้านแล้วเอาสีมาให้ผมดูผมก็จัดให้ได้
เออ อืม ก็คือ บางทีเพื่อนๆเขาซื้อเป็นลูกนกมาแล้วก็ไปตรวจเพศอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
รู้สึกว่ามีเพศเมียแล้วเราจะมาหาเพศผู้อะไรเงี้ยได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาจับ มาปรึกษาเฮียว่าจะมามาเข้าเข้าสีไหนจะออกสีไหนอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่มาปรึกษาได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นี่นี่ นี่ของเฮียเนี่ยเริ่มต้นเริ่มต้นประมาณราคาเท่าไหร่
เริ่มต้นที่แปดร้อยครับ
โอ้เพื่อนๆราคา
ใช่ครับ
หลักร้อยเองครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นตามสีตาม
ใช่ไล่ตาม step สีขึ้นไป
นี่เนี่ยฮะแต่ว่า
ความยากของเฉดสีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทั่วไป
อ่าฮะ เนี่ยฮะ นี่ราคาเริ่มต้นแปดร้อยเนี่ยความสมบูรณ์ผมว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ ยังไงครับเพื่อนๆอ่าอยากสอบถามก็เข้าเพจนั้นเลยใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับเข้าที่เพจของยูมุกได้เลยครับหรือตามตาม
อืม
Facebook ของยูมุกได้เลย
นี่ของเฮียเขาจะมีอุปกรณ์ถ้ามันเลี้ยงก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยผมดูแล้วมี ผงสีชมพู
ใช่ครับเป็นพวกอุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานที่สมควรจะมี
นี่ นี่ ยา สำหรับไว้สำหรับนกไว้ให้ให้ให้นกเราเผื่อ
ใช่ครับสำหรับนก ใช่
นกเนี่ยมันจะยากกว่าสัตว์อื่น คือมันจะไม่บอกว่าเราว่าว่าเขาไม่สบายอะไรใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับต้องคอยสังเกต
เนี่ยเราก็ต้องมีวิตามินใส่ให้เขา
ใช่ครับวิตามินบำรุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมนี่ นี่ อ่ะ สวยเลยครับเพื่อนๆหาไม่ยากใช่ไหมร้าน
ไม่ยากครับ
เขาเรียกล็อกอะไรครับตัวนี้
เอ่อมาที่โซนดีซอยเก้าสุดซอยแถวแถวร้านนลิศ
อ๋อนี่
ใช่
ซอยดี
โซนดีซอยเก้า
โซนโซนดีซอยเก้านะครับเพื่อนๆนี่
ใช่ครับแถวแถวร้านนลิศ
นี่แถวแถวร้านนลิศเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนวันนี้มาดึกมาเย็นหน่อยเฮียนะครับยังไงถ้าโอกาสหน้าถ้าเพื่อนๆเขาอยากดูผมขออนุญาตนะครับโอเคครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับยินดียินดีขอบคุณนะครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีก แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปของเรานะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ